ถ่ายคลิป
โอ้
เฮ้ยจะงู
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
มันไหนงู
งูค่อยๆลงมาอย่างช้าๆ งูค่อยๆลงมาอย่างช้าๆ เมื่อไหร่เพื่อนผมจะมาเนี่ย เอาเหอะ งูจะลงมาหรือเปล่า งูจะเป็นยังไงนะ งูจะลงมาเป็นยังไง
มายังไงไม่รู้อ่ะ ใครอ่ะ อ๋อได้แล้ว
อันนี้วอน งูอ่ะ
ว้าว โอ้ย
ไม่ต้องบอกนะบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
โอ้ อุ้ย
ชื่ออะไร
เรียบร้อย
ตอบไปแล้ว
ตัวบักเอกเลย
ดูบักเอกเลยเหรอ
โอ้ เรียบร้อย